ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเนาะของปู่มงคลเนาะ งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อปู่เพิ่นไหน63ออก64ฟันไปที่6พี่น้องนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ของปู่เพิ่นก็มีเขามีหลุดเพิ่นก็ให้เก้างวดมาแตกมาเก้างวดแล้วล่ะ ก็มีเขามีหลุดเป็นกันบ้างเป็นธรรมดาพี่น้อง งวดที่ผ่านมาพอใจดีไปเอาน้ำเพิ่นก็เลยเอาไทย รัฐบาลไทยมาพร้อมพี่น้องเพราะว่าการเดินทางมันไกลพี่น้องเนาะมันไกลก็เลยเอามาพร้อมให้มันเรียบร้อยเอามาให้พี่ให้น้องเลย นะครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง รัฐบาลไทยวันที่1กันยา2567กับปู่มงคลเลยพี่น้องนะครับสิบ่ได้เป็นการเสียเวลาพี่น้องสิได้เบิ่งได้แย่งได้พิจารณากันไปเนาะเอาไปประกอบกับความฝันได้พี่น้องเด้อ ว่าอาจารย์ที่เฮาชื่นชอบนะไปเสี่ยงเอาว่าเป็นจังไดพี่น้องเอาไปเบิ่งกันเลยวันที่พี่น้อง วันที่1 กย 2567 2567รัฐบาลไทยกับปู่มงคลเด้อ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย ปู่ มงคลเด้อพี่น้องเด้อนะครับลอง เบิ่งอีกพี่น้องลองดูอีกสักครั้งนะ กับรัฐบาลไทยปู่มงคลพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยปู่มงคลเนาะ มีเขาบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาพี่น้องนะครับเนาะบ่มีผู้ใดทราบได้ที่สิเข้าตลอดนะไปยื่นยาวพี่น้องก็มีธรรมดามีเขาบ้างหลุดบ้างเนาะ ธรรมดาคือคนเฮานี่ล่ะยามดี ยามร้ายพี่น้อง คือจังกันล่ะกับหน้าฝนหน้าฝนมากับฝนนำเอาพี่น้อง นั่นล่ะหน้าแล้งก็แล้งที่สุดฮ้อนก็ฮ้อนที่สุดหนาวก็หนาวที่สุดเย็นก็เย็นที่สุดมันเป็นธรรมดาของวัฏจักร ปตุชนของโลกมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามีขึ้นมีลงพี่น้องดวงขึ้นดวงลงพี่น้องนะครับ มีดวงขึ้นดวงลงพี่น้องนะครับแต่ละ ปีของคนเฮาเนาะ นะครับ แต่ละปีของคนเฮานะครับ มาเบิง มาติดตามแนวทางปู่มงคลพี่น้อง สิพาพี่น้องไปรอดตลอดหอดฟังบอ เนาะกับรัฐบาลไทย ซอยอยู่ซอยทรงปู่มงคลคือเก่าพี่น้องนะครับติดตามเพิ่นผู้ใดเป็น FC เพิ่นให้ติดตามเพิ่นนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นให้ตัวใดพี่น้องของปู่มงคลวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง 4 กับ 8เด้อพี่น้อง4กับ8เนาะครับเนาะ4กับ8นะครับ4กับ8พี่น้องนะครับ4กับ8นะครับ มาเบิ่งการจับคู่ของปู่เพิ่นสิจับให้พี่น้องตัวใดเนาะมาเบิ่งมาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องสิบ่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะ4 3 4 5 4 7 4 8นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับ นี่ชุดแรกๆพี่น้องมาเดี๋ยวติดตามชุดที่สองพี่น้องนะครับอันนี้ชุดแรกเด้อ พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยปู่มงคลพี่น้องนะครับ มาเบิงมาตามชุดที่สองของปู่เนาะว่าเพิ่นสิจับคู่ให้โตใดพี่น้องอ่ะ 83พี่น้อง นะครับ85พี่น้อง86 87นะพี่น้อง83 85 86 87พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่ให้มาเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของปู่ให้มาเด้อ แต่ละสำนักบ่คือกันพี่น้องนะครับให้พี่น้องจำไว้เด้อ บ่คือกันสูตรไผสูตรมัน แล้วบัดนี้พี่น้องก็มาคิดเอา FC ไผ FC มัน6สำนัก6อาจารย์ที่ลงให้อยู่เนี่ย พี่น้องเป็น FC ไผปูทองปูมงคลปู41พอใจดี ซ่องละแสน เนาะ ให้พี่น้อง ติดตามกดติดตามไว้สิได้เห็นตลอดเวลาลงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งปูฟันหยังไงพี่น้อง ฟันวิ่งตัววิ่งคือตัวไหนพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้อง ตัววิ่งคือ4เด้อ ตัวจับคู่พี่น้อง ตัวจับคู่ของปู่คือ43เด้อ พี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันเด้อ เพิ่นจับมาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้พี่น้อง ไปฝืนธรรมชาติบ่ได้แม่นมักบ่มักเพิ่นมาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้พี่น้อง นะครับ งวดนี้ไม่มี3ตัวนะครับ พี่น้องเอาพี่น้อง แคปหน้าจอปู่มงคลไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับพี่น้องทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ